ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆวันนี้นะครับ นะครับวันนี้บุญร่วมมีดหมอนะครับก็ได้มานำเสนอนะครับ สองไซส์สองขนาดนะครับ เล่มแรกเรามาดูกันก่อนนะครับเล่มแรกนะครับ เป็นไซส์ขนาดนะครับความยาวรวมด้ามนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ นะครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เมื่อก่อนนำมาใหม่ๆดึงไม่ออกนะครับ อันนี้ผมมาขัดออกนะครับจะได้เห็นเนื้อไม้เนื้อเหล็กนะครับ ขัดออกแล้วก็รู้ว่านะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่นี้นะครับก็เป็นพืชนะครับ ที่เป็นมงคลนะครับเป็นไม้ที่มีมงคลนะครับ ทำให้เกิดความรักใคร่สามัคคีในครอบครัวนะครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับ นะครับ ไม้ประดู่นะครับ ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่นะครับ นะครับสวยครับมีดเล่มนี้นะครับ ประดู่ก็มีความสามัคคีกันอยู่แล้วนะครับลูก ทับประดู่นะครับลูกประดู่อะไรนะครับ นะครับ มีความสามัคคีกันนะครับนะครับ ดูครับรอยบุ้งถูนะครับสมัยโบราณรู้นะครับ คนยุคเก่าๆจะรู้นะครับว่าบุ้งเป็นยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับ นี่นะครับ นี่สวยครับมีดเล่มนี้นะครับ มีดยุบ ต้นนะครับ นะครับมีดยุบต้นๆของช่างนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ในเรื่องอายุมีดนั้นก็คงจะไม่ต่ำกว่าเก้าสิบปีนะครับ นะครับดูครับสนิมไม่กินนะครับ ทำขึ้นมาจากโลหะอย่างดีนะครับ นะครับดูครับการเข้ากันมีดนะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมเอากาวร้อนทาไว้นะครับ นะครับ เมื่อก่อนนี้จับมันจะดังกบแก๊บกบแก๊บนะครับกลัวมันจะชำรุดนะครับ ก็ได้เอากาวทาไว้นะครับเพื่ออายุ การใช้งานจะยาวขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับอีกร้อยปีก็ไม่เป็นไรนะครับ หวายยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่นะครับผมขัดออกมาแล้วนะครับก็เห็นความขาวนะครับ ของเนื้อเหล็กเนื้อไม้นะครับนะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับดูในร่องเลือดนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับ เป็นคลื่นคลื่นคลื่นอย่างนี้นะครับ นะครับตอกด้วยมือนะครับ กรรมวิธีถูกต้องนะครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็นฝีมือของช่าง สอนนะครับ นะครับเป็นมีด การตีมีดขึ้นมานะครับ โดยช่างสอนนะครับนะครับ ยุคต้นๆของช่างนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูครับการตอกด้วยมือจะมีคลื่นๆอย่างนี้นะครับ รอยเกินๆอย่างนี้นะครับเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยงามครับ นะครับดูการเข้าคลั่งมีดนะครับแห้งๆนะครับ เห็นไหมครับ ขาบใครนะครับขึ้นมานะครับ เป็นชุดเดียวกันสีเดียวกันสนิมนะครับ ดูครับเนื้อเหล็ก อย่างนี้นะครับ เหล็ก อย่างดีสนิมไม่กินนะครับ นะครับ ดูครับสันหนาๆนะครับ รักษาดีๆนะครับอยู่ได้อีกร้อยปีนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับกระดก ลายดอกไม้นะครับสวยงามนะครับ ของช่างสอนยุคต้นๆนะครับ นะครับดูครับกันมีดนะครับสนิมไม่กินนะครับ นะครับ มีคราบไคลขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่สนิมนะครับ ดูครับ สวยสมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ขนาดพกพาใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋าสะพายสำหรับผู้หญิงนะครับ ความยาวรวมด้ามนี่เจ็ดนิ้วนะครับเฉพาะใบนี่สี่นิ้วนะครับ นะครับสวยงามนะครับ ขนาดพอดีพอดีนะครับ นะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับราคา ยังจับต้องได้นะครับแต่ต่อไปนะครับจะหายากนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับหายากนะครับ นะครับ ผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้นะครับก็เล็กกว่า เล่มตะกี้นี้นะครับ เล่มนี้นะครับความยาวรวมด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ใบ สามนิ้วนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ จะพิเศษหน่อยก็คือนะครับ แม้รัด ฝักมีดจะเป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่งสนิมไม่กินนะครับมีความทนทานนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ก็ฝักไม้ดำไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ดูครับการดูเนื้อไม้ที่ว่าเก่าไม้เก่านะครับ ให้ดูที่ความเหี่ยวความยุบของไม้นะครับ นะครับ ไม้จะแห้งๆสนิทนะครับ เมื่ออายุเก้าสิบปีนะครับ แปดสิบเก้าสิบปีนะครับนี่นะครับทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ การเข้า กันมีดนะครับดูครับชิดแน่นนะครับ ดูครับสีทองเหลืองนะครับเก่านะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนี่นะครับ ภายในก็เก่านะครับเก่านอกเก่าในนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลาย เสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นะครับ ก็เป็นช่างเดียวกันนะครับ นะครับ ช่าง สอนเหมือนกันนะครับ นะครับดูครับ ลายมือนะครับอยู่ต้นต้นของช่างนะครับ นี่นะครับลายเหมือนเปลวเพลิงนะครับ นะครับสวยครับมีดเล่มนี้ก็สวยนะครับเนื้อเหล็ก ออกนวลๆดำๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ จะผสมมวลสารหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ครับเหล็กน้ำพีนะครับเป็นหลักนะครับ สนิมไม่กินนะครับเป็นความคงทนแล้วก็ เป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหล็กน้ำพีนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้นะครับดูครับทองเหลืองออกวาวนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ขัดนะครับปล่อยธรรมชาตินะครับ ดูครับการเข้า ขังมีดนะครับกันมีดนะครับแห้งๆนะครับ นี่นะครับเป็นทองเหลืองปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ มวลสารต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับกระดอนกระเทาะออกมานะครับ นะครับทองเหลืองอย่างดีนะครับปิดไว้นะครับ ในด้ามมีดนี้นะครับทุกเล่มจะมีมวลสารนะครับ เพื่อ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะครับ ใบอยู่ที่สามนิ้วนะครับยาวรวมด้ามห้านิ้วนะครับ เป็นขนาดพกพาไปไหนมาไหนพกสะดวกนะครับ นะครับ ผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าสะพายนะครับ นะครับผู้ชายก็ใส่กระเป๋าเสื้อนะครับ เวลาขับรถไปไหนมาไหนนะครับเอาเหน็บไว้ตรงบังแดดก็ได้นะครับ ป้องกันภัยร้ายบนถนนนะครับ นะครับไปเหนือมาใต้ปลอดภัยนะครับในด้านพุทธคุณหลวงพ่อนะครับ นะครับปกปักรักษาคุ้มภัยนะครับ ตั้งแต่ นะครับ อยู่ยงคงกระพันเลยนะครับ นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงก็เหมาะนะครับ ครับ สองเล่มนะครับ เราก็มาดูนะครับ เป็นแหวนนะครับ แหวน ลายธงชาตินะครับแหวนลายธงชาตินะครับ นะครับ แหวนลงยาลายธงชาตินะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเงินนะครับ นี่นะครับเงินนะครับ แวววาวเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีนะครับรอย มือนะครับ จานไว้นี่ครับเห็นรอยไหมครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อนะครับ จานไว้นะครับ สวยงามนะครับมี แหวนวงนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แหวน ลงยา ลายธงชาตินะครับ สร้างขึ้นมาตอนนั้นนะครับสมัย สงครามโลกกำลังระอุนะครับ นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนไทยรักชาติรักแผ่นดิน รักกันไว้นะครับ นะครับ จึงได้สร้างแหวนวงนี้นะครับขึ้นมานะครับ นะครับ ซึ่งมีความเข้มขลังไม่แพ้กันนะครับ พุทธคุณของหลวงพ่อนั้นนะครับสร้างขึ้นมานะครับ เครื่องวัตถุโบราณของขลังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ จะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ปกป้องคุ้มครองนะครับภัยต่างๆนะครับ ใส่ นิ้วไว้นะครับ หรือบางคนกลัวจะชำรุดก็ เอาไปใส่กรอบนะครับ เลี่ยมทองไว้นะครับ นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ ไปเหนือมาใต้ปลอดภัยนะครับป้องกันสิ่งเลวร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ ไปพักโรงแรมไปต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับ เอาแหวนใส่นิ้วมือไปด้วยนะครับ หรือไม่ก็ไปเลี่ยมทองนะครับ แขวนห้อยคอนะครับบางคนนะครับ ปลอดภัยนะครับไปเหนือมาใต้ไปไหนมาไหนนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ทั้งสามชิ้นนะครับใครสนใจชิ้นไหนก็ โทรมานะครับ นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ